สวัสดีครับเตรียมสินค้าจัดส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าหลากหลายพื้นที่นะครับ สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านนะครับผม มีเดี๋ยวสองตัวนี้เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนี้ ลูกค้าสั่งซื้อแล้วนะครับ จัดส่งประจวบนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมนี่ครับโอ้หน้าติดปุ่มแบบนี้สวยๆเลยนะครับ หน้าติดปุ่มแบบนี้ 2 ตัวเลยนะ ส่งประจวบคีรีขันธ์ลูกค้าสั่งซื้อเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับสวยๆเลย ตัวละ 8,900 บาทนะครับ โอเค ปรับเอาไปปรับขา แล้วก็อันนี้ลูกค้าอยู่รามอินทรานะครับ ลูกค้าอยู่รามอินทราเนี่ยชุดนี้ลูกค้าอยู่รามอินทราทั้งหมดเลยนะครับ เตรียมเก็บงานให้อยู่เดี๋ยวจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ประจวบเดี๋ยวรถมาขึ้นพรุ่งนี้นะครับผมเนี่ยรามอินทราจัดส่งพรุ่งนี้เป็นแถวเลยนะครับ ตู้โชว์ตู้ไม้มะค่านะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับสองหลังนะครับ ลูกค้าซื้ออย่างละสองอย่างละสองนะครับ แล้วก็ตู้โชว์แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมตู้โชว์เนี่ยแล้วก็อันนี้โต๊ะกลมโต๊ะกลมกว้าง 145 เซนนะครับ หนาประมาณ 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งนะประมาณนี้นะเนี่ยไม้แผ่นเดียวนี่ครับอันนี้ส่งรามอินทรานะครับกทมใกล้ๆไม่ไกลนะครับ 40-50 โลนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จัดส่งนาสารนะครับ นาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือนครศรีธรรมราช <laughs> งงนะครับ สับสนอยู่ 2 จังหวัดนี้นะครับ ชื่อเขาคล้ายๆกัน สุราษฎร์ธานีหรือนครศรีธรรมราชเนี่ยครับนาสารอำเภอนาสารนะครับ เมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลยแป๊บเดียวลืมไปแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้นี่ตัวกลมนะครับ ถ้าชอบสินค้าประมาณนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นี่ที่เราเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยมีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะ มี furniture ไม้สักไม้มะค่านะครับ ไม้ประดู่นะครับ แล้วก็เป็นพวกไม้มงคลเป็นบางรุ่นนะครับ ไม้มงคลพวกไม้พยุงไม้ชิงฉันนะถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหา หรือเข้าดูหน้าเพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ พิมพ์มาเลย พิมพ์ในค้นหานะครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับผมในแอปดำตอตอหรือว่าแอปแดงนะครับ ได้หมดเลยนะครับผมโอเคครับ